วันนี้ไปได้ผักแพวมาจากตลาดนะทุกคนนี่ แพวสวยๆเลย เดี๋ยวเราจะเอามาลงแปลงนะคะกระมังน้อยๆของเราอันนี้แหละ ดินก็เป็นดิน ที่บ้าน หน้าดินปกติแล้วก็ผสมกับ แกลบนะคะทุกคน แล้วก็จะมีพวกกากกาแฟ เพราะว่าเราทำกาแฟแล้วก็เทไว้ข้างหลังรวมกันไว้ เหมือนเป็นการหมักดิน เอาลง กระถางเดียวกันเลยนะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็รอให้เขาแตก ขยายออกมาเองนะ เดี๋ยวรากเขาก็จะออกตามกิ่งนะทุกคน เคยเอามาชำนะทุกคนแต่มันโตช้ามันงามช้ามันสู้แบบซื้อแบบนี้มาลงไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาก็แผ่ไวมากนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ดูตัวยุ่ง